ถ้าเราเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาโยมจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดีหมดนะผู้เจ้าบอกว่าเหตุของการกระทำสี่อย่าง จะทำให้เธอเนี่ยปรารถนาอะไรจะสำเร็จตามนั้น 1. ให้เป็นผู้บริบูรณ์ในศีล 2. ไม่เหินห่างจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคารวัตงอกงามคือวิเวกหลีกเล้นเพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้เป็นเหตุให้เราได้มา ซึ่งสิ่งต่างๆตามที่เราปรารถนานะนี่คือเหตุปัจจัยที่ถูกต้องโยมต้องแก้ด้วยตัวเองจะเจริญก็ต้องเจริญเองสร้างบารมีเอง วิธีในการสร้างบารมีที่มากก็คือการทำสมาธิเพราะนั้นโยมให้ทานดีไหมดี เป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์เป็นเหตุให้มีรูปร่างงามผิวพรรณงามเป็นเหตุให้บริวารชนของเราเนี่ยเชื่อฟังถ้อยคำของเราเป็นเหตุให้ทรัพย์ไม่เกิดอันตรายจากน้ำจากไฟจากโจรจากทายาทไม่เป็นที่รักนี่คืออานิสงส์ของทาน การรักษาศีลมากกว่าทาน100 เท่า การทำสมาธิมากกว่าการรักษาศีลอีก100 เท่าพระศาสดาเปรียบเทียบอานิสงส์เอาไว้ นั่นเดี๋ยวจะพาทำสมาธิคว้าอานิสงส์เยอะๆก่อน นะ สัก5 นาทีนี่ก็ได้เยอะแล้วพระศาสดาจริงๆขอให้เราทำสมาธิเนี่ย
พระสุ
น้อยที่สุดแค่ไหน
บิณฑบาต
ใครเดาได้บ้างตรัสว่าแค่ชั่วลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามานี่ บอกว่าถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ
ตกทั้งวันทั้งคืน
เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน
ฝนริน
ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำไม่มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า
โมทนาสาธุครับ
เพราะนั้น อาตมาบวชมาเนี่ยถ้าวันหนึ่งอาตมารู้ลมหายใจแค่เวลาลัดนิ้วมือคุ้มค่าเข้าสู่ญาติโยมแล้ว นะ อย่างนี้เห็นไหมจริงๆผู้